ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปหาเจ้เดือนนะคะ ได้ยินข่าวว่าเจ้เดือนเพิ่นให้เลขวิ่งล่างโตเดียวนะคะแล้วก็ให้เลขสองโตมาให้ล่างมาก่อนนะคะให้ล่างมาก่อนหน่อยๆเน้นๆนะคะ ข้างล่างเน้นให้หางเดียวนะคะ อีกอาทิตย์หนึงเพิ่นจะให้บนมานะคะค่ะ เพิ่นเน้นให้หางเดียวจะเป็นตัวใดเขาไปฟังเขาไปชมน้ำกันเลยค่ะ ผู้ใดตายก่อน
พ่อฝันว่าพ่อตาย
เจ้าฝันมือใด
โอ้ยมือหวยสิออกดิวันที่เท่าไหร่วะ
จังซี่แล้ว
เนาะเสียดาย
ฝันว่าเราตายแล้วเกิดพศใด
2495ออกสามตัวเลยจ้า บัดนี้
เจ้าได้จักบาทมาเนี่ย
พี่บ่ได้พี่ซื้อแต่70อีพ่อบอกซื้อ94บัดโทรไปบอกเขาเขาบ่ซื้อให้พี่ เอา9449นี่เด้อเขาบ่ซื้อตัวหรือว่าพี่เหลือใจบ่
โอ้ย
ปกติเขาซื้อให้พี่ทุกงวด
เจ้าคือบ่ซื้อเอาเอง
ไว้ก็ยังว่ามื้อนั้นติดธุระ มื้อนั้นบ่ได้ขายหวยตั้งไปธุระก็เลยว่าเออโทรไปบอกเขาเขาบ่ซื้อให้
โอ้ยเนาะงวดนี้ฝันหาฝันไปฝันเห็นพ่อใหญ่ไป
วันนี้บ่ฝัน
บ่ทันฝันมันบ่
แม่นเพิ่นฝันว่าพ่อใหญ่ตายเขาผีบ้านให้ผีป่าอันบ่เอาคือเขาว่า
โอ้ยเนาะดวงดวงดวง
นั่นเลขตัวนั้นเขาทุกงวดดิเธอเขาทุกงวดเลยว่าหั่น
เลขหยัง
เลขประจำวันฉันออกวันไหนเขาทุกงวด
เอาเลขหมองเคยมานี่ล่ะเพิ่นเอาให้มาไปงวดนี้
งวดนี้บ่
จ้า
งวดนี้เพิ่นให้มาหาดินะ
มาหา
59 95 5115
บ่เรื่องล่างคือบนนี่
ข้างล่าง
ล่างล่างวิ่งหามันบ่เดี๋ยวได้หนูเขียนก่อน
เพิ่นให้มาหาตัวเดียวหมดเลย
ล่างวิ่งห้า หาตัวเดียวเขาโลยบอกผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนี่หาเลยมันบ่
แมน
หาหยังก็เจ๊
51 59
51
59
59
54สามตัวนี่แหละเพิ่นให้
54เพิ่นเน้นตัวใดพี่เดียว
เพิ่นเน้น59ว่ะ
เน้น59อันเทิงๆเพิ่นให้มาบ่
บ่
เอาเพิ่นให้ล่างมาก่อนเตะ
แล้วแต่อารมณ์เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าเอาหา
ให้ล่างมาก่อนอันนี้ใกล้ๆหนูสิมาตามบนอีกแมันบ่ต้องมาตามอีกโอ้เนาะ เน้นให้หางเดียว อันนี้ล่างล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว59
บัดยามเจ้าฝันเจ้าโทรบอกแน่เด้อ
โอ้ยเสียดายเสียดายฝันแม่นอีพ่อว่าซื้อบ้านเลขที่เฮาเด้อนาง9449บัดนี้พี่เลยโทรไปบอกหมู่อยู่บ้านคำแก้วเอาให้ข่อยได้เด้อตัวละร้อย
เจ้าฝันแม่นให้เนาะ
เพิ่นเลยว่าโทรมาตอนสี่เที่ยงเลยล่ะซื้อบ่ได้เด้อเธอเฮามาธุระว่าซั่นว่าโอ้บ่ได้ก็บ่ได้ในความคิดน่ะบ่ได้ก็คือบ่ได้เฮาก็ติดธุระอยู่เฮาก็เลยคัน
เจ้าก็บ่โทรหาหมู่ข่อยเนาะโอ้เนาะ
ก็จังว่าปาดลี่เสียดายบัดนี้อันบ้านเลขที่148บ้านเลขที่นี่แม่นบ่คิดว่ามันสิออกของอีหลีปกติมันสิออก14แม่นอีหลีเพราะว่าเฮ็ดบุญบ้านไปว่างั้น
มันออก
เพิ่นก็ให้อยู่ดิบัดนี้พี่ไปเสี่ยงพี่เอาไปเสี่ยงเอาอายุเพิ่นไปเสี่ยง7 79 70 ฝันว่าไปถวายสังฆทานโอ้กูคือฝันดีแท้นำเอาโต70นี่แล้วมัน
พ ศบัดบ่เอาพศเกิดเล่า
พศบ่เอา พศเกิดบ่เอาบ้านเลขที่ก็บ่เอา
โอ้
โตคิดเบิ่งดู3โตเลยคันเอาเฮายังว่าเก้าซื้อ95พร้อมที่บ่ซื้อ94 2495พศเกิดเรา495เกิดพร้อมมันพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่
อืม อืมอืมอืม
10 นั่นละ495ป๊าดเขามาให้กูปันนี่กูยังบ่เอาอยู่ป๊าดฝันว่าอีพอตายให้คนน่ะแก้ป่าแก้ของมาให้แม่กับพี่ เอานี่ล่ะป่าเอามาหยังเอาให้ตัวนั่นล่ะตัวอันไปเฮ็ดบุญน้ำพ่อโตพุ่นน่ะเขาเอาของมาให้พี่ฝันืดีปานนั้นดิ
อ มฝันดีปานนั้นเนาะ
คนนี่เต็มเดินเฮียนตัวคิดเบิ่ง
มันออกพศเกิดเพิ่นเลยเนาะ
ออดบ้านเลขที่ข้างในออกบ้านเลขที่นี่14
เอามองนี่ 14อันนั้น
1 เออ
148ติ
บ่อันนี้184นี่คันแม่นตัดกัน14ก็ถือแม่นบ่
เออ อืม
คุณ49
โอ้บ้านข้างใน49
เออตัวคิดเบิ่ง
พ่อใหญ่ตายอยู่เฮียนพุ่น
พ่อใหญ่ตายอยู่เฮียนนี่แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่าซื้อ49นำเด้อล่ะมันสิออกเฮียนเฮาเพิ่นวาจั่งซี่
โอ้
บัดนี้ลูกสาวมาฝันว่า น้องชายผูกคอตายอยู่บ้านเลขที่49โอ้ยลูกสาวก็บ่ซื้ออีแม่เอ้ยคือฝันคักฝันแน่แท้
เอา
วันหน้าไปผูกคอตายอยู่บ้านเลขที่49เขาเจ้าสิหายอยู่เนาะแต่เฮาเอาบ่เป็น เทวดาหายอยู่เด้เนาะ
งวดนี้เอามันได้เด้องวดนี้ฝันอีกเอิ้นแน่เด้อเดี๋ยวสิโทรมาหาดูๆมาบ่ได้ก็สิโทรมา
ป๊า ดฝันดีฝันดีคักให้ พี่ว่าเอ้าก็ฝันดีแท้ว่าบัดไปเสี่ยงคอกันเรียกออกตัวนี้ขอให้ฝันว่าไปถวายเขาพระเอาสังฆทานเอาขนของเขาไปวัดไปถวายเพิ่นโอ้ก็ถือเลขแท้ๆมื้อนี้ ตัวคิดเบิ่ง
แต่ปานนั้นก็ยังซื้อบ่ได้เนาะ
เนาะซื้อบ่ได้ตัวคิดเบิ่งโทรไปอันซื้อเลขตัวนี้ข่อยแน่9449บนล่างเด้อ จักเลยไม่แนวขัดปกติเราซื้อให้ทุกงวดดิแต่งวดนี้พี่โทรไปเราก็บ่ซื้อแล้วว่าเราไปโรงพยาบาลเราซื้อบ่ได้โทรหาเขาก็บ่รับ นี่แหละเนาะมันมี
ดวงสิบ่ได้เนาะ
ดวงมันบ่ได้
โอ้ แต่ว่าเลขเพิ่นให้มาเพิ่นให้มาลางก่อน
แม่น
วิ่งหาตัวเดียว
อืม
ผู้ใดมักแล่นหาตัวเดียวนะคะแล้วก็หา1หา4หา9เน้นที่หา9มันบ่เจ๊
อืม
นะคะโอ้ บน อีก อาทิตย์หนึงบ่เมื่อ 3-4 มื้อบนจังสิมานำเอา
อืม
<laughs> สิมาตามความฝันนำได้บัดนี้แกฝันนี่ยังอย่ากักไว้เด้อเว้าให้ฟังแน่นะคะ
จังว่าโอ้ไอ้ตัวโทษ
เจเดือนเพิ่นก็ใจดีคือเก่านะคะเพิ่นให้คือเก่าเพิ่นบ่แพงนะคะ มนุษยสัมพันธ์ดีมากนะคะเพิ่นก็ให้เลขแล่นเลขวิ่ง
มันยังแห้งถึกบ่
บ่ลุงเฮงก็บ่ถือค่ะให้วิ่งหานะคะหา1หา9หา4เน้นที่หา9หางเดียวนะคะ หนูก็ได้ยินว่าแม่ใหญ่เพิ่นก็ฝันว่าสร้างอะไรติ
อืม
มันก็ออก94เพิ่นได้
แม่นสร้างกับเก่าเราก็ซี
แม่ใหญ่น้อยนอนแรงๆอยู่นั่นเพิ่นเลยบ่มันซื้อเลขแต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่สำบาย
เออ เออเราบ่มันเลยตั้งแต่เรามาเขามาให้เรา3-4เที่ยแล้วเราบัดเราสิซื้ออีหลีเพิ่นบ่ออกให้เราเราก็บ่มัน
โอ้ แล้วเลยบ่มันเนาะ
เออเราก็เว้าอยู่แล้วว่าเลขนี่มันสิมีเก้าสี่เด้อฝันว่าสร้างอะไรเก้าก็สร้างก็สี่ สร้างก็เก้า
สร้างกับเก้าเล่ากับซี่เล่าตีมื้อนั้นที่ว่าหังบ่มีผู้ใดสนใจเล่าโอ้ยอ๋ออีหลี
เหยียบฟันว่าสร้าง เลขเอาน้ำเหล้าซะลี่
อืม
หาสามกันไปพาเราไปเฮ็ด
บ่เราบ่สำบายยายหน่อยคันเราบ่สำบายแม่นโลดเนาะ
อืม อืม คนมันถึกหลายบ่
อืมถือแต่คุณนายผู้เดียวคุณนาย ผู้เดียวนั่นน่ะคุณนายเรียนได้อยู่แสนกว่า
ติ ป้าเราเรียกกันคนนั้น
เลขรถเพิ่น94เลขรถเพิ่น รถต้นห้างบ่ รถมันเป็นหยังบ่มันเบือนบ่อยากไป
เสียดายเนาะเลข
เอามื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานติ
โต มื้อนี้บ้านนี่บ่มีลูกค้าพี่ก็เลยบ่ได้ไป
มีแต่คน <laughs> คอมเมนต์ว่าอยากมานวดนำ
บ่คือบ่มา
<laughs> คันบ่อยู่ไกลอยากมาอยู่ว่าซั่น
ติ
จ้องฟังเกเดือนเว้ามันตะนวดดีให้
<laughs>
<laughs> โอ้ย
มื้อนั้นเป็นเขามานับไปนวดด้วยกาฬสินธุ์พุ่นเด้มื้อนั้น
บ่
อืม
คันไปไกลๆนั่นก็สิบ่ได้ตีบหลายบ่
โอ้ ได้มา2,000พุ่นแล้ว
โอ้ยคุ้มเลยตัวนี้มือเดียว
อืมไปมื้อเดียวคุ้มเลย
ไปยังทันจัก4มื้อ5มื้อเป็นหมื่นตอนนี้เนาะ
เออแม่นหมู่เขาไปพาไปจังซั่นอืมเขาให้2,000
หากินง่ายให้เนาะ บ่มื้อนี้มันเป็นวันหยุดนะ
อืม
เป็นวันหยุดบ่มีผู้ใดอันแต่เก่าซุ่มราชการซุ่มอันนั้นเพิ่นให้เจ้าไปนวดวันหยุดบ่แม่นบ่
อืมมันแล้วแต่มื้อแต่นั่ง
บ่
อืม
คือว่าล่ะเนาะยายก็บ่สำบายเจ้าเลยได้อยู่ร้านเนาะ
อืม ตัวสิไปทางใดอีกบัดนี้
ไปถ่ายอ่างน้ำมนต์
อืมอ้างน้ำมนต์
อยู่วัด
อยู่วัดบ้านตูบ่
แม่น
เพิ่นบ่ถือบ่
ผู้เบิ่งเป็นก็ถือผู้เบิ่งบ่เป็นก็บ่ถือ
อัน ตัวเช่าเอาอัดแล้วบ่เนี่ย
ข้อยก็เว้านั่นเว้านี่ไปให้ได้10นาที <laughs> เช้าได้
อ๋อให้มันได้ 10 นาทีบ่
ก็หาแล้วคลิปนึงก็10นาทีแหม
อ๋อจังได้ว่าติ
โอ้สรุปแล้วเพิ่นก็ย้ำให้ซ้ำนี่เนาะ
อืม
ให้หาตัวเดียว
อืม
เจ้าซื้อลอตเตอรี่ไปนี่เจ๊
มาได้ซื้อพี่ซื้อหาเก้า
ซื้อได้อยู่ได้เนาะงวดนี้เนาะ
อืม
งวดว่าหันหาเก้าดังออกงวดนี้แน่แม่เนาะ
เนาะดังอีหลีหาเก้าว่างั้น
นะคะ
ดัง
ดังหาเก้างวดว่าหัน งวดนี้เพิ่นให้วิ่งหาล่างหา1หา9หา4เน้นที่หาเก้าหางเดียวนะคะ ออกงวดนี้ก็สิมีผู้ใดถือบ่กี่คนดอกนี่คันคนตามเนาะ
อืม
นะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อืม พักผ่อนก็ดีกันละเมื่อยเนาะนวดซุมื้อหลายก็เมื่อย
เอาไปนวดนี่เมื่อยมันปะ
อืมเมื่อยแล้วเนาะ
ใส่กำลังเนาะเจ๊เนาะ
ใส่กำลังแล้วเนาะเฮาเอาแห้งไปใส่แห้งคนมันก็ต้องใส่กำลังแม่นบ่ล่ะ เมื่อยแล้ว
ที่ว่าเฮาก็ไหว้ครู
เมื่อคืนนี้เฮาก็ไปฝันเห็นอีผิดไอ้นั่น
เห็นไผ
เฮาฝันว่าเฮานอนตีหนึ่งเนี่ยแมวมันไล่กันเฮาละตกตื่นเฮาละนอนไปแล้วก็ฝันเห็นไอ้พิน
อืม
น้องโตบ่
จ้า
เฮาละพินเฮาฝากเงินไปให้อันไอ้ลี่เนี่ย
จ้า
เฮายังห่วงเงินว่าโตโทรมาเอาเงินเนี่ยเฮาก็บ่ฮู้มื้อใดเนาะ
<laughs> บ่ได้ห่วงเงินปานนั้น
เอาฝากเงินไปให้ไอ้ลี่แน่พินว่าซั่นว่าเท่าใดล่ะพี่เดือนว่าซั่นว่าเจ้าคือบ่มานวดข่อยแน่โอ้ยเฮาบ่ค่อยว่างดอกพินก็เลยว่านี่เว้ากันในฝันน่ะ
เออเว้ากับมันเซ้ย
เออเว้าก็เซยแล้วก็เลย เงินน่ะสิฝากเงินไปให้โตสิเอาเงินให้ไอ้ลี่
เจ๊น่ะมันอายุเท่าใดหึ
ไอ้พินแหม
เออ
เฮาว่าน้ำเอานี่เอาเงินไปฝากไอ้ลี่เนี่ยเฮาบ่โอนดอกเฮาสิฝากให้โตนี่ล่ะว่าซั่นอามาทำไมพี่เดือนว่าซั่นว่าในฝันน่ะแม่นโพแต่ฝันเห็นมันก็เลยถามมันนั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันอายุเท่าใดหึ มันเกิด29ไหม
อันเฮาไปนวดเขาว่านนทิยานี่คนบ้านใดว่าซั่นว่า
บอก
บ้านหนองแวง
หาเขา
เออก็เลยว่าเอานี่ฝากมันไปให้เอลี่แน่สะดอก
สรุปแล้วกับเลขเพิ่นก็มีซ้ำนี่แล้วค่ะเด้อให้หามาลางนะคะ ให้วิ่งหา หา1 หา9หา4เน้นที่หา9หาเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายแล้วนนทิยาจะมาตามความฝันแล้วก็ตามเลข
ตอนเธอโทรไปฉัน
โค้งสุดท้ายของเกเดือนอีกนะคะ
ฉันไปนวดมาฉันก็
เฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ